สบายดีสองฟังไทยเล่าสบายดีทุกคนเดอนาา้อวันนี้มาเบิ้งพามาเบิ้งแม่อลิสาจะพามาเบิ้งนี่เบิ้งสาวก็สชก่อนตัวจริงเ <c oughs> <c oughs> บิ้อันนี้คือคุณแม่คุณแม่ฮือ <c oughs> อันนี้แทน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 อ้าสวสบายดีเออ้าวเ<ท>ห้ยังัะคูนนี่บอกมาดู <c oughs> พี่น้องมาดูเฮ็ดอี่ยังเป็นอย่างพี่น้องถามหาหลายได้หันเปนน็นยังไงห้างหายไปโดนคือเป็นอย่างคือว่าบอ่มาออกคลิปแล้วเป็นยังไงเฮ็ดอีนอยัง,ยงมือบ้านมือดับหน้าแล้วกะดับหน้าแล้วกะย่ากี้เข้าแล้วกะผัดมากร้อนมาไอโซน,นอะ่ะไอศูโนโอ้ึืนมาลูกมไม่จัดคิดว่าบ่มาหาแล้วบ่ลืมไม่จันแลวบ่บ,อมอบม่มาลวบ่คิดว่าไปหาเฮ็ดเวเฮ็ดงานบนอมือแล้ว <laughs> แล้วเป็นจังไหนแยกมาอยู่นี่วันนี้ยังไม่จานคือเก้าอ่นบ่เป็นย้อนเนี่ยขึกล้าไปนีกล้ยไปอาโมกออกดูเป็นเด้อโค้น้ามันแดดบ่มีนะดิเดินได้ตอนมีก็บคุดขุมคุดขุมเพอรอเอสอันมุ่งสวนพักน่ะชิมุ่งมันบ่มงโักมาซุยแม่จันนี่บ่ เอ้าแม่ลิซ่าที่ถามความรู้สึกเป็นยังไงเมื่อบ้านเมื่อบ้านเป็นยังไงคะเขาบูมตุ้มมาตอมโฮโฮมไลน์ได้วะเป็นยังไงดังในเน็ตไอเดชเขาว่าจังไงไลยูนเนาะม้วนมึงาตราดากับมาตราดากับนั่งดิ้นกะบเออไอดอลมาแล้วกัโอ้โตได้ก็ดีแบบมันเขิดแลยนะจนเงี้ยยังมึงเยอะไม่เยอได้แล้วเป็นยังไงาว่าอู้ย่าให้เป็นแท้เลยเนาะย่ากก็เป็นไอดอยตัวจริงแท้เนาะสมเขาซราเขาลืมมันบอก ถามว่ามือบานีเอยไอดอลนี่เนาะมาบานสนะเนาะถามเลยเขาถามเลยอีกถามว่าถามเออเชื่ออะไรกันถามว่าได้เงินเอาเงินมาหลายบ่ก็มีได้ก็น้อยนึงถามมาหอดแยกขปุ้นมันบ่แยกขปุ้นมาแล้วผัดน่อตะแกงอ่ะสักสักไซบัญชีเสร็จนบอกมีแต่ไปกดเอาม่นบ่ไปกดแะ้ผัดลืมร้านนั่งโพธนาคารอยู่มา นางเฝ้าคารลืมรหัสกดศลเป็นบ่ขาดบ้านท้ายเพราเงินกะลืมรหัสเป็นบ่ล่ะหาจีบันมีเงินหาจีบพันหันลืมรหัสเอยลืมรหัสเช่เงนบ่จังเงีนยชัดเลยเมื่อไปกะพอดีออกหน้าเลยออกเกี่ยวเขาเออเมี้ยออกดับหน้าแต่มูนเนาะแต่จะหูเนาะฟังแล้วก็เป็นแต่จะหูเลยี่น้องเพื่อนมึงเลาว่า อ่าไทายบ้านพี่น้องปองป่ายผิดมูค่ครูเพิ่นมาเล่นมายามเพิน่นว่ามึงเป็นไอ้แอ๋ดอลแล้วมึงนึงมึงเอาเงินมาหลายเป็นเลิศมันบอก <c oughs> แต่เพิ่นก็เลยว่าเอามาหลายอยู่แต่ามาหอดคิวรถเมล์แล้วก็ลืมรหัสกดมันบอกเขาว่ามีหลายเป็นเลิศอยู่เนินมีห้าสิบพันใช่ปะห้าสิบพันพอแต่ยุทธะแค่เขาไปหาไปหาบ้านหาเฮิร์นมันบอกอืมไปทางไหนแล้วทางนั้นไปทางไหนแล้ว คหมาช้อยนะเด้อ FC เด้อเลยบ่ได้ไปใสแม่นบ่ก็ยังคิดฮอดคิดถึง FC ทุกคนอยู่แม่นบ่พี่น้องทุกคนเป็นจังได๋นาเต้าน้อยเป็นจังได๋ะมันมีอยากมานําเจ้าบ่มันก็ถามว่าถามว่าอันก้ไปซอไปเนไปบ่อมันลืมเลยมันดนลนะบิดน้ซะละเปิมทางนี้ดู อดทนชูชูอาหารการกินในช่วงจะเมื่อนิมอึดบ่อาหาร่เป็นต้องดำหน้าดงก็พอหากเก็บผักข้างนอกกินบ่ปู่ป่าหน้าเนียวก็มียู่บ่กับขึ้นมาให้ในสวนของอลิสาเป็นไหนกับขึ้นมาคักบ่บอกเอฟซีดูเจ้าบ่เคยเห็นตัวจริงเจ้าว่าเจ้าฟังดูเป็นยังไง อ้วางเลยอ่ะงามอีกแบบมันจะมีหนองที่เขาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยมาหนังดินโอ้ยแบบเกี่ยวที่เกี่ยมพักไว้ท่า fc ทุกคนแล้วก็พี่น้องทุกคนที่มายามเฮาเนาะมายามเด้อมีบอลให้พักโอ้อยเปิดด้านเปิดด้านเนาะอยู่ฟังไทยและฟังลาฟังลาประกาศมาได้มันมีบอลมาเยี่ามน้องๆอ่ะที่จ๋าเราเฮามีป่าบีป่าสุกินแล้วก็มี พักแล้วก็มีบ้านให้นอนก็บ้านกนอนกันข้ามคักคือแบบนอนที่ได้ได้หลายอะไรไ,ได้จะบรรทุนได้จะคนจะครอบโค้หลายโค้งทำได้อือม่จับไม่สร้างให้ขุดมันจะขุดมั้งมือ,ม,อมือได้หลายขุมเติมจะโค่นก็เก่งกันได้ครับครับ,คร,บครับอันนั้นลองครับแม่กับแม่สองคน คุณน,นาสาวขอ่พุมาดิแงามาเออว่าิบอกันนะั้นเล่นอาถงกจจีมาเกือดมาเกือแปะนึงดเดเบิงรอบอบศูเงเดอนนาะป่าเน,นีมันกรลายจติ่มเนาะเลิงทายเอซีเอาเลเลงทายเอฟีเลหลิง <c oughs> เอามานี่ไ้ถน,นึงมันน่มาใกล้ในี่ที่จะให้ทุกคนในเบิงเดี๋ยวให้สาวคุณเกือเบิงดูเพยมีเคยเห็นจากเธออาจีเกือใกล้เือ เก <So S 1> ือป <why? S 1> ่าแล้วมันงตึงงงอยู่มันกินบ่ากิ่นจีเกือป่านี่ยก็ว่ามั้งมันลองเบิ่งมาเบิ่งดื้อคนก็ยังไม่ได้กินคนยังไม่กินเกือป่ากินแม่บ้านก็อยู่ย่านเมียนแบบนีกลิ่นวัตถเชื้อไกล้ๆม่ต้องเป็นไก่ลายเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแว๊บๆๆเลกไกล้ๆนี่นะเอาเป็นเอาเป็นก้อนแม่ใกล้ๆ เอาไปบวนบ่มีพักตบมังแม่บ่งเดอป่าเดอว้าวที่มันขึ้นลงนี่ลักอะไรดูใกล้ๆนี่มันต้องไปใจไก่ไเออชีเอ้ยบักอะไเบึ่งหืมมักหนขจีนอืหยด น้ำกระใสเ um อ้ยแมสซ์อึดวันตอนบางๆในตอนมันจะเห็นใกล้ๆให้เอ็กดคิด้เบอร์ดูคนได้เบิรงน้ำกันใส่ใส่บางๆกลางใกล้ๆนี่เออให้มันไปใกล้ๆมันคยเห็นไม่เคยเห็นไอพี่น้องพี่ลุงแม่ป้าคนที่เห็นนั้นใกล้ๆต่ใส่อ่อนไหมบอผ่านยูไก่ในแห้ค่ะก็มีความสุขเลยเนาะยูไก่เจอตา จะเกลือเป็นข้าวจี้แล้วก็าั้นวแหละเขาจะเกลือเอาเอาโป๊เกลือเออโป๊นี่มันบุยโป๊กบุยพวกมามาโป๊กบิบิบ ในเฮตสูรนี่ก็มักอยู่วะหรือว่าถืกบังคับเป็นยังไงโหกับไม่ถืกบังคับแบบสอนอยู่บ้านเนาะแม่อาริชากับมิจันร่มเดียวกันแล้วตูมาถามว่าเฮตสูรจะแบบลงทื่นเพื่อมิจันกับเป็นมิจันเป็นหัวหน้าแม่อาริชาเป็นผู้ลงทื่นเนื่องเนี่เท่ากับว่าเออตกลงมามาแล้วเฮตเฮตสูรว่าได้เธอเลิกอ่ะถ้าเบิกไปนี่มือเป็นจริง ได้แล้วกัดทงเอาท้งทุนแล้วก็นแล้วบมได้อันนั้นเนาะจะให้ลกูกมี<า>จังเหตุงานท่าผักนี่ได้หลายบอกแกมีแจ็คเอากินแน่ไปแน่รืกกินกระชายเฮดเทอพี่นาะเอฟซีทุกคนมาหยามเนาะพี่เอฟซีมามาเย่ม,มาหยามดีเนาะมีอันเบิรงอันส้มเป็นพ้าวโพสาธิตม,ม,มีได้เจอได้เจอเบอร์เซอร์เคมีเบอร์เซอร์มิเตเซอร์ฟุ่นที่งูที่ใกล้ที่คยเชื่อเชื่อแต่ที่งูที่ใกล้ กับขีค,คุยได <c oughs> ้พีควายได้เบะจะปากละะเลยจ้ะเฮ้ยปากเลยพูดหนีกับบ้านอื่อือทิมงานผู้ช่วยหัวหน้าใ่ญ่กันไม่เท่าโจด์น,น้องอลิสาคักขนาดมันแบบธรรมชาติทางนี้กับป้าทางนี้กับ เป็ให้หน้ากลางคืนนอนกะคักกลางเทิงกิมวิวอีกป่านยูเปิดแอร์เพื่อนกลางเทิงเนาะเนหนาวแต่ในผืนตูปาสองเพื่นมืงแรงสองือนแรงยิ่รีวิวให้เบิรงอีกเนาะยิ่รีวิวให้เบิรงกตอนกลางคืนอีกนอนมบนเป็นอะไรกลางคืน จปจังในกาให้เอฟเป็นกำลังใจงให้สาวคุณได้สู้ๆต่อไปเนาะเพื่อว่าอนาคตภายหน้าที่สร้างครอบครัวหรืออีกอย่างก็ให้มีธุรกิจอ่าแบบของตัวเองอนะเลี้ยงครอบครัวได้เก็ดปลูกพักส่วนพักส,ส่วนมีขายอยู่อยู่บ้านสาคุณหันเฮดออกมากับมีได้ขายมีได้เงินมีได้กินแล้วก็ปัน่นกินซื้อนะขายก อันนี้ก็ยังบูฮูดอะตลาดอืมอันนี้ก็ยังมีฮูมีเตอร์เฮ็ดไปเบื้องก้อนให้มันได้ผลเกิดมากออกเกิดดอกออกผลแล้วจังสิไปโซ่หาตลาดนี่เราจะให้เบิ่งกุ่มนิโตอืมนี่ก็คือปลูกผักแล้วเนาะอันนี้คือเฮาเฮาลงลงแกนบ่ก้าไว้บ่พักแล้วผู้แบบถาวรก้านก้าไว้แล้วเอาไว้จังบุ๋งมันบ่นี่ก็คือเราจะวางนี่ก็คือเราวางท่อระบบ พอแล้วก็เปิดสวิตช์เอาเลยให้มันหดเองแบบอัตโนมัติเลยเพราะว่าบางเทื่อเราก็เมื่อยเนาะเราก็บบได้หดถ้าเราโบเมื่อยก็มันจะมีแบบสายพายที่ฮดเองเจ้าสายพายเจ้าเคยเห็นบอบ้านเจ้าเป็นนันชีเน่ะบอบ้านข้าวัดที่จะเอาบมูดมันเองแบบคนนี่ยฮดนะอันนี้สบายอีกบ่อันนี้เฮ็ดเฮ็ดโซนสบายเฮ็ดโซนแบบขี้คานสบายอีก ฮ็ดได้หลายเพราะว่าคนเทาก็เฮ็ดได้บางอย่างเลยบบเขาอันนี değil, really ้ค uh ือเขาบุญยากจ้างคนแล้วก็แลนเท้าน้ำไว้เพื่อว่าให้มันช่วยเขาก็เขาามาห้าวันสิเนี่ยชุวงแบบแล้วอันนี้อันนี้กะลุกญ้าเอาลุกญ้าซื้อๆให้เขาหดน้ำให้ให้ท่อหดให้เปิดแต่ก็มันโดดเองมันกงงเลยเนาะงงเลยมีเคยเกิดมาก็มีเคยเห็นจากเธอมาเคยเห็นแต่ยืนเท่าอืม เดี๋ยวนี้สัมผัสตัวจริงแล้ยมาฮดเองเลยฮดก็ฮดสายน้ำมันนี่เองมันยังบมดมันเปิดแบบไร้เม็ดทุกอันมันคาดได้เฮามันยังโบอันนั้นบบแห้งมันเบิ่งสามมวยฮดสวนฮดอ่ะตัวนั้นบบได้ใจเลยอ่ะทอสิทอมาฮดอีกงบเยอะเลยลิสาเจ็ดตัวเลย เงินในบัญชีอลิซาเนี่เครี้ยงแวบ,บเลยแล่ละบ้าน,นีาอุตส่าเก็บเงินมา,านนตั้งห้าปีมักเยี่ยงแวบ,บในสามวันเลยม่ระวังคนบอดีด้านนะสาวด่ามาด่าดกลับบอกไ้เลย,เลยจ้างนี้กะมันจะขำนะเนาะเ <c oughs> ขาอ,อันพะอ,อาจา์ตีกล่องแล่งนะเนาะ เอเวกจนข้ามเพราะว่าต้นสวยเอาไปเวียกเดี๋ยวเอามันฮอนใส่ต้นเท่าเ้่ากับต้นเร่งเร่งเอากันนอนอยู่นี่เนาะนอนตื่นเท่าเท่ามันกระเทนเท่าากับตอนขําเอ้าจังใดกะขอลาเนั่นแลิกะขอลาเอฟซีทุกคนไปก่อนเนาะและเป็นกระร้างจให้สามแผ่นเยขอบใจสบายดี บายบายคุยกลุ่มก่อนมือหน้าจะมารีวิวให้เบิรงเนาะ<ม>ว่าผลออกมาเกิดมันสิง,งอกงามมันสิขึ้นเบี้ยจำได้เงเคเ่ะอาลิสามาก่อนเนะาะอาลิสา,า,อ,า,าอีกประมาณสองสามมื่ออลิสากำม,มาแล้วบายบาย